สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสำบายดีพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบิดสุผู้สุคน พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์จ้ามื้อนี้ กินอาหารเที่ยงจ้าเทื่อสิได้กินคักคัก เทื่อสิเฮ็ดแล้วเนาะจ้ะเนาะ ไปหาพ่อลุงมาสองชั่วโมง มาฮอดพ่อใหญ่ว่าอยากกินผัดไทยพะนะ
ผัดไทย
ได้เฮ็ดผัดไทย
ผัดไทยไก่
ถ้วยบักใหญ่
Yeah.
สาวอุบลก็เลยเฮ็ดยำอ่าผลไม้รวมมิตรมาใส่นำจ้ะ เพราะมันบ่เลี่ยนโพด ได้ผักกาดแก้วจ้ะพี่น้องเป็นผัก สาวอุบลก็แขนอันแขนก็เจ็บพี่น้องเอ้ย คือมันยกพ่อลุงแต่อาทิตย์ก่อนนี่ล่ะเจ็บคอแขนนี่บ่มีแฮง ก็เลยเฮ็ดอาหาร อันอย่างเดียว สองอย่างแหม <laughs> มาเด้อจ้ะมาเด้อกินนำกัน Today I just have a, a lunch. I have a pad Thai noodle and I make a a salad, a fruit. Make a two dish today. I got really bad sore arm. <laughs> Charlene, please come join us. มาเด้อจ้า เบิดสุผู้สุคนน้องโฟนไอเอ็ม กลืนน้ำลายก่อน <laughs> เห็นยำผลไม้แล้วกลืนน้ำลายกอกๆมากินผัดไทยนำแม่ลูกละ น้องหอม น้องจิตแครีฟาร์ม น้องไก่ป้าไก่บายอินเดียเนาะจ้าน้องไก่ซื้อสองเพิ่น ป้าไก่บายอินเดีย มากินน้ำผีวิไลได้จ้า เอฟ ซี ทั้งลำลูกกาน้องมาลี่จ้า เอฟ ซี ผู้ ติดตามเข้ามาตลอดเลย ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าป้าเพนจ้าป้าเพนทั้งอุดรเนาะจ้าเนาะ น้องโอมกินยกครัวนอนนำกันมาเด้อจ้ามากินน้ำปลาวิไล ขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะขอบคุณที่ให้การติดตามสนับสนุนสาววนมาโดยตลอดเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้สาววนด้วยนะคะ มาจ้า
Yep.
มาเด้อ เจ แอล น้องโน มาน้องนุ่งเบิร์ดสุผู้สุคนฟังลาวฮะฟังยุโรป เอิ้นเบิร์ดสุคนเนาะจ้าเนาะ เนี่ย
Ooh, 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 ooh.
พ่อใหญ่ก็ได้ <laughs> ตักขึ้นก็เฮ็ดเหียไวโลดซ้ำใหญ่เพิ่นก็บ่ใส่มาได้จ้า มาเด้อจ้ามาเด้อ
Uh oh.
ยามันเฒ่าๆ just leave it.
You want some?
It's freeze. มาเลยจ้ะพี่น้องอืม
Come on.
มามา
One more.
อืม เออเหรอ
Hello.
ก็สิว่าวัน one more แม่นหยังพี่น้องคำว่า one more คืออีกน้อยหนึ่ง อีกช้อนหนึ่งสินะจ๊ะ one more ก็คือเอาอีกนั่นล่ะจ้ะ
Mm-mm-mm.
ภาษาอังกฤษมื้อละคำสองคำเนาะพี่น้องเนาะ Want some salad?
Mm. But not everything is spicy.
อืมแซ่บพี่น้อง
Yeah.
อืม เพราะว่าคันเราเฮ็ดเป็นผัดแนวนี้เราต้องเฮ็ดตำมันสิกินตัดกัน มาเด้อพี่น้องเด้อ ได้หยังกินข้าวเที่ยงเอามากินเป็นหมู่กันจ้า อืมทางบ้านเราพายุเข้า สาวอุบลเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อ
Mm.
ภัยธรรมชาติบ่มีผู้อยากให้เกิด แต่ว่าคันมันเกิดขึ้นเราต้องอยู่กับมันให้ได้เนาะจ้าบ่เป็นหยังดอกอืมผัดไทยก็แช่น้ำเหิงโพดจ้าเส้นก็เลยมุ่นอืมเจ็บคอแขนสิยากยากจักหน่อยเฮ็ดหยังก็ได้อืม เก็บก็แม่นข้างอันข้างกินถนัดซ้ำจ้าข้างนี้บ่เป็นปานใด <laughs> ข้างนี้เอาไว้ซ่ากันเพราะเขาว่าบ่พิการซื่อๆยังว่าขี้ร้ายขี้ร้ายพ่อใหญ่คือสิแม่นหิวข้าวสวยจ้ะ
Quite colourful, that one.
อืม
Mm.
เพราะว่าเขาเปิดให้เยี่ยมสองโมงซะก็เต้ยไปแต่เช้าๆไปพากันได้กาแฟผู้ละถ้วยจ้ะถึงจะอยู่ห้องพิเศษเขาก็บ่นว่าสิให้เขาไปได้แล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้โควิดนี่เนี่ยเรียกว่าโควิดโรคอันนี้ถึงสิว่าอยู่ห้องพิเศษเขาก็บ่นว่าสิให้เขาไปได้พี่น้องมื้อนี้เพราะว่าก็ฮู้ๆกันอยู่เนาะจ้ะพี่น้องอันนี้มันบ่ทันได้หนีไปไสอยู่อืมครับ
Mm, what's that?
เอาเลยครับ
Mm.
เดี๋ยวซัมมออืมอืมพ่อใหญ่ก็กินผักหลายๆต้องบีให้เราจ้ะ
Try and do it without spilling it all over the table.
อืมอืม แซ่บ อืม You want to try it? อร่อย เผ็ดนิดหน่อย
Hmm. Didn't know you were
อืม อืม
I think even the noise too much moment.
เสียงออดแอดออดแอดบ่แม่นหยังเลยพี่น้อง บ่พ่อใหญ่โตดได้ ดากเล่าหมุนกับเก้าอี้ <laughs> อยู่ปั๊มแม่งก็น้อยเนาะ <laughs> เนี่ยก็คือสมัครซะล่ะ ซอย
That's my noisy chair.
อืม
I hope.
<laughs> อืม เฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง คันบ่เชื่อสาวอุบลคันสิว่าเว้าโพด ง่ายๆแต่ว่าแซ่บคันเฮ็ดผัดไทยผัดหมี่นี่ ตำ ตำผลไม้กินแกล้มลองเบิ่งพี่น้อง เข้ากันคัก มีอันบักแอปเปิลจ้า แอปเปิลเขียวแดง บักถั่ว แครอท แล้วก็อันหอมแดงจ้า เซลเลอรี่จ้ะ เข้ากันแฮง อืม แต่ว่า สาวอุบล บีบบักนาวตั้งหน่วยหนึ่งนะพี่น้อง มันเข้ากันดีเลยแซ่บ อือฮึ
Oh, that was beautiful.
สาว Ubon ว่าตัวนี้สิเหมาะกับผู้สาวเพิ่นอยากลดหุ่นเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าสาว Ubon ลดบ่ได้หรอกจ้ะกินแซ่บ That one very nice.
Sweet and sour?
Yeah.
Spicy?
Mm-mm. One chili.
Sweet, salty, spicy, sour. All the four
Mm.
main.
Mm.
Mm.
สูตรกะคือเฮาตำส้มเลยจ้ะแต่สาว Ubon ใส่พริกหน่วยเดียว กินเผ็ดบ่ได้ก็บ่ต้องกิน <laughs> คันว่าซั่นมันทรมานท้องจ้ะ
Oh, that pizza is very nice. Be even better tomorrow.
อืม
For some reason that gets better the longer you leave it. Even good now.
ฮะ
Even beautiful now, be even more beautiful tomorrow.
พ่อใหญ่ว่าผัดไทยแซ่บแซ่บมื้ออื่นแฮ่งสิแซ่บกว่านี้พะนะ
Mm. Yeah.
อืม
Mm. Got celery as well.
บักเขือเทศน้อยกับหวานหวานออกหวานหวานเปรี้ยวๆอือฮึ
Mm.
I quite like it actually.
Is that celery?
Everything.
Ah.
That.
I'm not a big fan of the celery. It's too peppery.
No. That one sweet.
Mm.
The one better just sort of got a leaf on it, but that one not hasn't.
Mm, okay.
อืมลาพี่น้องไปก่อนจ้าวีก็ห้องหนาว ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า
Yep.